สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับซุ้ม KY by ระบบเมียนะครับ วันนี้นะครับก็มีเจ้าแจ้นะครับผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ชนมา40,000นะครับ ก็ได้มานะครับ พอดีว่าไปแลกกับพี่แถวบ้าน เอ้ยไม่ใช่แถวบ้าน ในกลุ่มมานะครับ ที่แรกเขาแกแลกกับน้องแถวบ้าน แล้วก็น้องแถวบ้านเลี้ยงไม่ดีแกก็เลยให้เรามานะครับ เลยได้มาสืบทอดต่อรอผสมลูกนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพม่านะครับ ชื่อเจ้าแจ้นะครับ แจ้40,000นะครับ ตอนนี้ถ่ายขนนะครับ รอขนเต็มนะครับ ว่าจะเอาตัวเมียเข้ามาผสมนะครับ ตัวนี้ หน้าอกจะซีดๆนะครับ นี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับ รอชมชุดลูกนะครับผม จะเอาเข้ากับแม่เยียนะครับ นี่ นี่นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ รอชมชุดลูกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เจ้าแจ้40,000นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราให้กับเด็กช่องเล็กๆด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม